พร้อมรับประทานครับ ลาบหมู ลาบหมูชิ้น ไม่เป็นลาบนะครับ เป็นต้มเป็นอ่อมไปอย่างนั้นนะครับ อันนี้ก็ผัดกะเพราหมูชิ้นนะครับ ที่ทำเมื่อตะกี้ลงคลิปไปก่อนหน้าครับ ก็จะมากินมาทานนะครับ เข้าให้ เนี่ย ผักชี กินทั้งรากทั้งโคนก็ได้ กินอยู่กับหลานนะครับ หลานสาว อื้อหือ รากผักชี เอาเลยครับ อย่าลืมทานอาหารเช้ากันนะครับ